สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาเล่นสงกรานต์นะครับ มาขอถ่ายหน่อย เอา เอา แม่นี่
เอาขีดขีดนู่นไปนู่นไป อ่ะอย่าขีดสีไปทางโน้นขีดไปทางโน้นไปทางโน้นวันหนึ่ง
แม่ได้พี่ขอ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย
ถ่ายรูปให้ยายหน่อย เอาแล้วถ่ายยายก่อน ถ่ายรูปให้ยายหน่อย มาถ่ายยายไว้ไว้ เอาเร็ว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 
พี่แม่พี่แม่พี่แม่ มา มา มาไปเราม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 าเอ๊ะ
ถ่ายรูปเวลาถ่ายรูปเนี่ยก็ลำน่ะ
ก็เปลี่ยนมาแล้ว
เร็วเร็วถ่าย ถ่ายรูปให้ยายหน่อย ถ่ายได้ ถ่ายที่ต้องรำนะพี่เจพี่เจถ่ายที่ต้องยายรำน่ะ
ยายยายเอายายถ่ายหน่อย
เอาเอาไปรำกับยายไปรำ
ยายยายแม่ถ่ายถ่ายถ่ายแบบนี้แหละยายแม่จะได้เป็น
ไม่เอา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 พี่เจไม่เอา อย่าคิดไปไกลเดี๋ยวจะโดนพระเดี๋ยวจะโดนพระ เดี๋ยวจะโดนพระอย่าคิดไปไกลนะ
โอเค
ขีดตรงตรงตรงที่มีคนเนี่ยขีดขีดตรงพระน่ะ
ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหน อ่าถ่าย เนี่ยครับคนเล่นสงกรานต์สนุกมากเลยครับ วันนี้ ค่ะเดี๋ยว
ไปลูกไปลูกไปลูก
รดน้ำดำหัวเลย
ครับผมครับผมอ่ะหนูด้วยมา
มา
มาไหนเอามันต้องหันมาดิลูก
อ่ะไม่เป็นไรพี่ถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อ มามามา ไหนเสร็จยังลูก
เสร็จแล้ว
โอ้ยอาบน้ำแล้วเนี่ยอาบน้ำได้ ย่าไปไหนอ่ะ
เอานางรำนางรำรับตังค์กับคุณเกศรด้วยครับคุณเกศรแจกเงิน เอานางรำ
เฮ้ย เฮ้ย เปลี่ยนหมดแล้ว
หมดน้ำหมดเลยอ่ะ
ไปเติมน้ำก่อนมีนา
นะครับผู้สูงอายุนะครับเพื่อให้นะครับชีวิตชีวานะครับของผู้สูงอายุวันนี้นะครับเป็น วันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ
หายแล้ว อ่ะ เดี๋ยวแล้วเขาจะเขาจะมีน้ำมัน
ยายรวย
วันวันนี้เราสนุกสนานที่บ้านนะครับวันที่สิบห้า
เขาจะไปลงยูทูบ
นะครับวันที่สิบห้านะครับไปสนุกสนานที่วัดบ้านกล้วยนะครับ มีงานประจำปีนะครับ
ใหญ่เอาหม้อใหญ่ๆอ่ะ
และนะครับวันที่สองนะครับวันที่สองพฤษภานะครับอย่าลืมนะครับที่วัดกลางสถารามนะครับวัดกลางสถารามมีงานวางศิลาฤกษ์อุโบสถนะครับจัดงานประจำปีขึ้นนะครับ
ต่างประเทศอะไรนี่นี่วางเล่น
อันนี้เขาจะไปไหน
เดี๋ยวก็เล่นอยู่แหละลูกเขาเล่นอยู่นี่แหละ
เขาเล่ไปตอนนู้นไหม
ไม่เล่นไปตรงนู้นก็เล่นอยู่แถวนี้แหละ
แต่ก่อนได้ มาแล้วมาแล้วเปลี่ยนหมด เปลี่ยนหมด
ยาไว้
อย่าไปเอาหม้อใหญ่ๆอย่าไปเอาหม้อใหญ่ๆอ่ะ
แพงไม่ค่อยกิน
อย่าอย่าไปเอา
เรากินไม่ตรงเวลาเดี๋ยวก็ดื้อยา
อย่าไปเอาหม้อใหญ่ๆอ่ะ
หม้อใหญ่เล่นปืนดีกว่าไปเขาไม่เล่นมันถือยากเล่นปืนดีกว่าไป
เอาเปิดมาก่อน อ่ะสามสองหนึ่ง โอ้โหทุกคน ดูดิ หมา เอาไอแววอยู่ไหนอะ เฮ้ยก็สิเอามา เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้สิ กินแล้ว